จุดอ่อนของชาวเมษเนี่ยก็คือหนึ่งความใจร้อนของเขา
อืม
คือกล้าตัดสินใจไงอังคารเนาะพอทำคิดปุ๊บทำเลย
อืม
ทำเลยเอาถูกผิดรู้แต่ทำก่อนละทำก่อนละเพราะฉะนั้น จุดอ่อนของชาวเมษก็คือว่าบางทีตัดสินใจเร็วเกิน
อืม
เร็วเกิน แล้วก็เชื่อมั่นสูงมากว่าจะทำได้ว่าจะทำได้นะฮะเพราะฉะนั้น เวลาที่เราจะเตือนเขานิดหนึ่งเราก็ต้องหาเหตุผลนะคนเมษจะไม่ยอมฟังใครง่ายๆ
อืม อืม
นะคะต้องเอาองค์ความรู้มาคุยกับเขา
อื
นะคะเพราะฉะนั้นเขาจะเชื่อฟังในเหตุผลแล้วก็ความรู้
ม
อันนี้คือเขาจะมีกรอบเขาอยู่
ค่ะ
แต่ความกล้าแบบราหูเขาน้องแชร์ไม่ฟังใคร
อืม ค่ะ อา
จะมุทะลุแล้วก็
อารมณ์อย่างเดียว
ตะแบงไปอย่างเดียว แต่ว่าเมษเขาไม่
อืม
ถ้าเผื่อว่ามีเหตุผลดีๆ
ค่ะ
มาคุยกับเขา เขาจะฟังนะคะ เพราะฉะนั้นจุดอ่อนของชาวเมษคือหนึ่งตัดสินใจเร็วเกินไปหุนหันพลันแล่นเร็วเกินไปเพราะฉะนั้นใครที่มีแฟนเป็นชาวเมษ
อืม อืม อืม
ก็ต้องเข้าใจตรงจุดนี้นะคะ คือเขาจะเป็นคนตัดสินใจเร็ว เราก็ต้องหาเหตุผลดีๆมาคุยกับเขา แต่อย่าไปเถียงกับเขาเป็นอันขาด
อื ม
เพราะหนึ่งคุณจะไม่ชนะ เพราะเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
อืม
แล้วเขาก็จะไม่ฟังเรา เพราะจะกลายเป็นจุดแตกไปเลย ใช่ไหมคะต้องเอาเหตุและผลมาคุยกับเขา
อืม ค่ะ
นะคะ อันนี้คือ คนเมษจะเป็นแบบนี้